ครับสวัสดีครับพี่น้อง <coughs> แซ่บนุสทีฟสิพามาเบิ่งโรงแรมพี่น้อง อยู่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พี่น้อง ฝางโมเดิร์นครับ สไตล์โมเดิร์นครับ มีหลายราคาครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ คลองน้ำนะครับเนี่ย น้ำยังไหลอยู่ครับเนี่ย อันนี้เป็นถนนใหญ่ครับถนนที่เฮาอำเภอฝางกับ แม่อาย ฝางแม่อาย แล้วก็ชัยปราการครับ น้ำไหลพี่น้องมึงดู บรรยากาศน้ำไหลดีให้ คลองหน้าโรงแรมครับ เดี๋ยวผมพาเข้าเบิ่งบรรยากาศข้างใน ฝางโมเดิร์น เข้ามาที่หมูจุ่มพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆนี่กินหมูจุ่มนี่สุดยอดครับ บุฟเฟ่ต์109 บาทครับ บรรยากาศโรงแรมครับ หมูจุ่มอยู่ข้างซ้ายมือพี่น้อง คือจังอันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้คือจังแบบเป็นหมูจุ่มเป็น อันจัดบุญจัดงานสมัยบ้านเฮาไหมครับมีหลอดไฟทางกลางให้มันแรง แจ๋วเลย ในวัดในหยังที่เพิ่นเฮ็ดเป็นงานบุญงานหยังซี้นะครับ นี่โรงแรมครับ โรงแรม คล้ายๆรูปตัว L ครับพี่น้อง มีต้นไม้อยู่กลาง นี่ ชื่อฝางโมเดิร์น420 บาทครับฝั่งนี้ครับ420 บาทพี่น้องฝางโมเดิร์นครับ ซื้อใน Google พอเลยครับ เพื่อฝางเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงานไปเบิ่งเรื่อยๆ บรรยากาศ โซน reception ครับ นี่ราคาของพี่น้อง พี่น้องก็จดมาเช็คอินข้างใน พาเขาเบิ่งข้างในครับ ชัดๆครับราคา โซนบ้าน2ห้อง 1,500โซนเดียว750 บาท โซนตึก420 บาท ที่นี่ปลาคาร์ฟนี่นะครับซึ่งกาแฟฟรีครับตอนเช้า breakfast morning พาไปข้างในครับ โอ้เห็นห้องนี่ไหมเว้ย โอ้เห็นห้องอาหารไหมตัวนี้ อันนี้เห็นไหมครับเจ้าก่อนมายังบ่มีแบบนี้ครับ อันนี้เห็นไหมแล้วบรรยากาศโอ้น่านั่งมาก พูดอะดูครับ นั่นรถไถ นี่เป็นโซนบ้านครับ ถนนยาวเข้าไป โซนหลังตึกหลังห้อง โอ้โหนะ ทางตึกครับนี่ อันนี้ถนนยาง ทางย่างไปบ้านเป็นหลังครับ ปลูกข้าวพร้อมพี่น้อง กระโจมครับเป็นหลัง โอ้เขาเจียวเขาก็ดีงามครับตรงนี้ สุดยอดนะครับเนี่ย ฝางโมเดิร์นรีสอร์ท ผู้ใด อยากมาเที่ยวครับอำเภอฝางครับผมแนะนำโรงแรมนี่ครับฝางโมเดิร์นรีสอร์ท ฝางโมเดิร์นครับบรรยากาศดีมากเลย มีหอดหมูจุ่มพร้อม ดูพี่น้อง ผสมผสานระหว่างบรรยากาศชาวนา กับคนมีกระตังครับพี่น้องคนมีเงินครับ คนที่มีอันจะกินพะนะวะ <laughs> อันนี้คือชาวนาคืออาชีพผมครับ ใช่ชาวนาพ่อแม่เป็น ใช่ชาวนาโอ้ เขาเขียวที่งามขนาดนั้นบัดนี้เนาะ นี่ห้องอาหารไหมครับทุกคนเป็น นั่น ครับมีทางเดินครับมันรู้นะ ย่าพนอดประตูนะ บรรยากาศโดยรอบโอ้นักฟังกูเฮ็ดขึ้นไหม ตัวนี้ยังครับเนี่ยคือสีนี่ ตัวนี้คือสีนี่ ทาสีบ่ โอ้เฮ็ดใหม่บรรยากาศ นี่แหละครับเคยใส่รถไถนาครับใส่เดินตาม ใส่ได้อยู่ว่าเนี่ย ติดเครื่องมันนี่แบง ทางยางเป็นไม้ครับพี่น้อง ยอดรูปไข่ โอ้บรรยากาศสุดยอดแฮงพี่น้อง มาครับผู้ใดอยากมาเที่ยว ฝางโมเดิร์นครับอยู่อำเภอฝางนะครับ คลองน้ำ แต่ละหลังแต่ละหลังพี่น้อง ฝางโมเดิร์น เอ้ยเป็น หลังคู่ประมาณ1,000 กว่าบาทครับเนี่ย เพราะมันคู่กันเนาะ1,000 กว่าบาท เดียวกับ750เบิ่งทรง นี่นั่นจะเป็นคู่ครับเนี่ย นอนหลายคนครับ เพิ่งเขา น้ำไหลพี่น้อง นี่แหละสมัยก่อนน้ำไหลเห็นบ่ครับ นี่ถ้าฝนตกแห้งนี่เป็นที่บ้านผม นี่ภูเขาผสมผสานครับบรรยากาศท้องนาครับ กับสำหรับคนมีกระตังครับ ลงตัวเหลือเกิน ทางยางนะพุทธ เชียงใหม่ 148 กิโลเมตร กาแฟเชียงราย 114 โล น้ำพุร้อน โอ้ บอกหมดครับว่าสิไปเที่ยวไส บรรยากาศนี่ก็ครึ้มๆ ครับพี่น้อง ดอยอ่างขาง 30 กิโล ท่าตอน 31 ครับ ย่างเบิ่งประตูเขา เปิดเบิ่งประตูมีหยังครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย อิหยังนี่ หม่องให้ขังนิดหน่อยบ่ <laughs> นั่งเล่นพี่น้อง ช่างลงตัวเหลือเกิน สุดยอดเลยพี่น้อง เปิดประตู เปิดดูมีหยัง อู้ น้ำไหลแหม นี่แหละอยู่บ้านผมเป็นซี้ครับ น้ำไหลครับ น้ำไหล มันไหลเต็มนี่เป็นซี้ครับ ไหลจากไฮ่หนึ่งไปไฮ่หนึ่งครับ ไฮ่นา คันแท้นาหน่อยๆ เห็นบ่ครับ เมื่อเกี่ยวตอนเกี่ยวข้าวแฮ่งสิม่วนเนาะ โอ้ย สุดยอดนะครับ โอ้ พุ้นน่ะ ไฮ่นายาวอาดลาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เกี่ยวข้าวให้ ข้าวใหญ่ก็แฮ่งสิงามครับ เขียวปึ๊ดนี่งามคัก พุ้นน่ะ เป็นซุ้มเป็นโจมพี่น้อง หลังเป็นหลังครับ อากาศ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง การบุญแล้ว ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาฝางก็มาเบิ่งนะครับ ฝางโมเดิร์นครับ ครับผม